ยังมีอีก ยังบ่มีแค่นี้
ครับผม สวัสดีครับ รอบแรกนะ ตัวเดียวพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สุผู้สุคนคือเก่าแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาสูบปลาหนองนาบูนเนาะ เอ๊ะ
จังมีปลาบ่
<laughs>
ปลามาปล่อย
เพิ่นเอาปลามาปล่อยไว้พี่น้อง บัดนี้น้ำมันแห้งหนีจากปลาแล้วฮะ จำเป็นได้สูบแล้วพี่น้อง ตอนแรกว่าสิสูบกินสงกรานต์ มาเบิ่งปริมาณน้ำแล้วนี่บ่คือแล้วพี่น้อง บ่ฮอดดอก อ่ะ สิสูบเอาออกก่อน เอาไปปล่อยหนองเทิงก่อนพี่น้อง ตัวใดตัวใหญ่ก็เอาไปจัดคลิปอีกพี่น้อง <laughs> เนาะ ถ้ามาลุ้นกันเบิ่งพี่น้องว่าหนองน้อยๆ เขาสิมีปลาบ่ หนองน้อยๆ นาบูน เอาเคียงลงพี่น้อง พ่อ ฮะ พ่อ 10 นาทีบ่นี่ <laughs> เออ เบิ่งน้ำรถพี่น้อง น้ำเหลือหน่อยครับ พี่น้องเริ่มบรรเลงแล้วครับบัดนี้ ว้าย เคียงดับ
บ่แพ้แห้งเลย แพ้ ก็ดับ
ฮะ
ตามนี้
บ่เอาไม้ บ่เอาไม้ใต้
เร่งเลย เร่งเลย เออ โอ้ย บ่ได้ สายยางแตก สายยางแตก เอาวิ่งไปตรงกันปากท่อไปได้ยาย ออกไปบ่ เอาละบาด ฮะ ว่าเอาไม้ไปซักไว้เหรอ จะแบงสันรถ อ้าวเชียงดับอีกแล้ว <laughs> น้ำมันกับว่าเปิด
ดึงโจกมาทางพี่ก่อน โจกขาวมันติดแล้วค่อยนี่ น้ำมันท่านอยู่ลงข้าปูมันเทียน
น้องน้อยๆนึงสินั่นแห้งเนาะ <laughs> มื้อนี้
มันฟันเหรอ เลี่ยงก็ไม่เอกเลี่ยงเลี่ยง
มันดูดแล้ววันนี้
ปล่อยน้ำมันมันหมดเนาะ บ่เบิ่งสอนมันสิ
ถามว่าสิมาอยู่พี่คิวของว่าบ่เปิดเนาะ
ดึงมาข้างพี่
โอ้ กองเชียร์หลายครับพี่น้องมื้อนี้
ตัวดำค่อยเอาขึ้น
พี่น้องวันนี้ติดคักๆกันแล้วนะเอาลุง ลุงก็มาพอดีฮะพอดีพี่น้องนี่ เอ้ย
เออ ว่าได้กินแล้วละปะเนี่ย
เชียงมาติด
ว่าหันทางไปทันมา
สร้างมาละย่านสร้างเนาะ โอ้ย น้องน้อยๆนึงก็น่าแหงไงพี่น้อง
ไปเรื่อยๆ เลยคุณไม่เบื่อเต็มลุ่มๆอยู่นะ โอ้ย มันหลายหลายแน่ได้ปลาไปเลย ว่า
อ๋อ
หนาได้ประทาได้สาทางเฮา
เนาะ เบิ่งตามรุ่นตามเบิ่งไปเรื่อยพี่น้อง มาถึง 10 นาทีแล้วพี่น้อง แห้ง โอ้ เห็นหลังแล้ว เห็นหลังแล้วว่าหั่น โอ้ ปลาอีหยัง ปลาในนะ อ่ะ ไป ไป โอ้ ปลาดุกอีหยังอะ คือตัวใหญ่แท้ ปลาน้อยบ่ บ่เอาถังอ่ะ เอาถังทั้งรถ จังหวะนี่แล้ว ถังสีได้บ่ ถังสีที่เจ้าเอามานำแหม เอาถังสีเด้อ กะว่า ได้บ่ ได้ไปถังสี โอ้ น้องเคไปเอาอยู่ น้องเคไปเอาอยู่ เออ มาแล้ว มาแล้ว โอ้ ปลาดุก ปลาดุกตัวใหญ่เร็วเนาะ อ้าว นี่จะไปปล่อยเพิ่งพี่น้อง อ้าว หลุดแล้ว หลุดแล้ว
ยังว่าเข้าได้เลย
ใส่ปลาคอ
น้ำออกมาจาก
โอ้ย
ตอนนั้นยังสามตัว
สวัสดีครับ โอ้ย
ใหญ่กว่าเก่าอยู่เด้อล่ะ โอ้ สัตว์เด็ด
โอ้
เออ ไงไง บอกไปนะผู้ไทยแม่
เอาน้ำใส่ไป
เอามา เอามาเลย ปล่อย เอาไปปล่อยเรื่อย เอาไปเพิ่มเพิ่ม เยี่ย
คนนะ
โอ้ ตัวใหญ่ตัวนี้
ตัวนึงเหรอ ตัวนี้ ตัวนี้
เอาบ่
เอาไว้ เอาแต่แนวมันบ่มีหั่นแหละ
ป้า ป้า
เออ
วาย
สอดเลย สอดเลย
เอาไปปล่อย
ปลา
ปลา
การเลย ฮะ
เออ
แต่มันต้องรออยู่นี่ครับก็หนีมา
เฮ้ยนี่สุดยอดแล้วดิ
เขารอวัฒนาหรอก
สลอเฮาบ่คือสลอเขาเจ้าเลย
เงาแตกเงาแตก
แม่งก็ไปคือพ่อเป็นยาไปจะบ้าเลย
เครื่องปลาเครื่องกุ้ง
มันไปคือปลายมันก็บ่ว่าแล้วเอาบ่อยู่ล่ะ
เดี๋ยวก็เค้นไปแล้ว
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อบัดนี้ไปสูบปลาแล้วก็ขาดดู ปัจจัยสำคัญก็คือพี่น้องก็มาแล้วหมู่พวกเพื่อนฝูง เหลืออยู่แม่เลี้ยงหลุมมันก็ได้คือเหล้ากับเบียร์ล่ะครับมันเป็นประเภทนี้เนาะ เพราะว่าทางภาคอีสานเฮาว่าทางล้านหน้าเพิ่นดอก นี่ล่ะเป็นปัจจัยสำคัญได้ปลามาแล้วก็สิก้อยสิต้มกับเหล้ากับเบียร์เป็นตัว
นั่นปลาไม่ติด
ไม่เอามาสามเมีย
แต่ไม่เลี้ยงเพิ่นบ่ไอ้หัวซ่าแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ยินดอกกันว่าเราว่าเบียร์
เขาเรียกหัวเรียกหัวบ่ดีจ้า
ไม่เลี้ยงเพิ่นจะหูหนวกอยู่คันเว้าเลี้ยง ว่าเบียร์ว่าเรานี่
โอ้หลังหลังงอก็นี่เลยปลาก็ได้
มันก็สิน้ำหน่อยโอ้ยบ่ฮู้ว่ามีปลาอยู่นี่เฮือสิได้มาหาใส่เบ็ดใส่ตะกี้ก็ได้
เอาผ้าขึ้นมาขึ้นมาถึงแลน มันขึ้นไปน้ำมันนั่นนี่บ่ละแม่
จะขอผมบ่ได้เบิ่ง
นี่เพื่อน นี่นั่นนี่บ่
ระวังเด้อ
บ่กล้าจับหรอก
โอ้โถโถโถย่านปลานี่แหละย่านปลาดุกนี่แหละ
ตัวใหญ่อยู่บ่
แต่แม่งอดนี่บ่ย่าน
แต่เฮาได้ตัวใหญ่เด้เฮาเอานะ
เอาตัวใหญ่เด้
เอามารุ่นกับไปพ่ออีกเอาอีก
เอามาปล่อยอยู่
โอ้ไอ้นาย
โอ้ย
ท้องตรง ได้แล้วก็สิไปลาบนี้เพิ่นว่า
จากนี่บ่พอ
พี่อยู่พี่ตัวนึง
คิดว่ามันสิหม่นสมหลาย
บ่พอหลายอยู่
เราจะมันก็แห้ง
เดี๋ยวมันกล้ามมันถึงขึ้นมานาน มันบ่ยอมให้เจ้าของตายดอกหนามัน เอามา ต้มกล้ามนั่นก็ขึ้นนั่นตัว
จังไปตัดเอา
โอ้ยช่างหมาบักเง่ามือหนึ่งได้ตุ้มหน่อยมากก็บ่ให้อีกได้นกเขามาอีกกับพุ่นแม่ค้าแดงเขาป้านเนี่ย
คนมาอยู่นั่น
แบบก็พอไงมันให้เด้
โอ้เบิ่งหลานนี่
โอ้บ่เป็น
แม่มันแล้ว
นอนหลับได้ล่ะ
มันบ่เป็นแต่ต้มเขาให้แม่นกินดอกซั่นนะ เอาไงเขาก็ประมงไปยังอีกได้ค่าตอบแทนอีก
โอ้มาแล้วที่เด็ดที่เด็ดที่เด็ด
เนี่ยโอ้ปลาโถ
เงินดีแท้ปลานี่
ยังมีอีก ยังบ่มีแค่นี้
เยี่ย
ยังไม่พอยังมีอีก
ได้บ่ได้ก็มาถอกใส่แม่น้องเพชรกุ้งก็ได้
นี่นะ
ยกจำยกฟังหยัง ได้บ่ได้ก็มาใส่เอามาใส่สาไว้
ปากกาเขาปล่อยหลายๆกับป่ามันบ่เห็นเลยเนาะ
โอ้ย
กับแก่วันเขาได้ยังไงคือว่าเลยตาคน
โอ้ยจะว่ามันอยู่บ่เขาตัวมีน้ำอยู่ไสมันหูคือหยังนี่
จะน้อยน้ำใส่กระตักได้นี่ กุ้งนะ
น้ำใหญ่น้ำหน่อยมันหูไปได้ละน้ำที่แห้งบ่แห้ง
คุณน่ะ โอ้หลายอยู่หลายอยู่ อีกุ้ง
ตาตัวไว้
เอาถัง
ทางมาเรียกเขาเร็วลงมาหา
กับคู่อันเทิงรถซาเล้งนั่นล่ะ
เร็ว
น่าสิจัดให้มัน สินอกน้ำก่อน
สินก ตายดิ
ปล่อยคนน้ำนั่น น้ำนั่นของน้ำจากสูบมันก็เอาไปปล่อยตาเทิงไว้
อาศัยกินน้ำหมูตัวบัดนี้
ฮะ
อาศัยกินน้ำหมู
เออ
เอาน้ำใส่มาน้ำเด้อน้ำในกระปุกน่ะ
นี่แหละเขาก็ไปปล่อยไว้เทิงน้ำนั่นก็ไปปล่อยไว้ตาเทิงอีกเลยตาเทิงไงบ่ล่ะเพิ่นมาสูบอยู่แล้วล่ะ
พี่น้องเรียบร้อยแล้วครับ ได้หลายอยู่พี่น้องเกินคาดอยู่น้องน้อยๆหนึ่งนะว่าหันได้เอาขึ้นไปปล่อยสา ทางบนน้ำ
ตายปะ
ไม่ตายเด้ว่าหัน ไม่ตายเอ้า
ฮะ
บ่ มีใครพร้อมบ่อ่ะ
ใช่เลย
เอา
ใช่ด้วยเฮ็ดมัมด้วย
เดี๋ยวอัน
ฮะ ต้มเลยเปล่า เฮ็ดมัมกิน
เดี๋ยวเทียนล่างสายยางล่างยางเก็บไว้นะพี่น้อง
ใครมันหลายหลายบ่
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องชีวิตไทบ้านหาอยากหากินคือเก่าครับพี่น้องเอาขอบคุณครับสวัสดีครับ